ครับ สำหรับเทคนิคในวันนี้นะครับเราจะพูดกันเกี่ยวกับในเรื่องของการตัดชิ้นงานนะครับที่เป็นการตัดชิ้นงานในแนวเอียงนะครับ
เทคนิคบานค่ายหญิงชายมุ่งงานช่าง
เทคนิคและวิธีการตัดชิ้นงานในแนวเอียงนะครับที่เราจะต้องดำเนินการ
เป็นแบบอย่างเชิงวิชาสง่าสม
เพื่อให้สามารถตัดชิ้นงานได้
ไฟเรียนไฟรู้น่าชื่นชม
ตรง นะครับตามการร่างแบบงานของเราหรือที่เราเลเยอร์เอาไว้
สู่สังคมพัฒนาประเทศไทย
นะครับ วิธีการหรือหลักการนะครับก็ให้นักเรียนนักศึกษาเนี่ยได้
กาสลองงามยามแย้มดูพรั่งพร้อม
ปฏิบัติดังต่อไปนี้นะครับ
เชกเราล้อมสามัคคี
ขั้นตอนที่1นะครับในขณะที่เรานำชิ้นงานนะครับ
ซื่อสัตย์
มาจับ
อดทนและมีวินัย
บนปากกาจับชิ้นงานเนี่ยนะครับนะ
หอมน้ำใจคุณธรรมพร่ำบ่นมา
ให้นักเรียน นะครับสังเกตนะ เส้นที่เรา
น้ำเงินขาวสีประจำย้ำความรัก
layout เอาไว้นะครับเส้นที่เรา layout เอาไว้นะครับ
เราแน่นหนัก
มันจะต้อง
ไม่ย่อท้อต่อปัญหา
ตั้งฉาก 90 องศานะครับ
กตัญญูครูบิดรและมารดา
เพื่อที่เวลาเรา เลื่อยชิ้นงานเนี่ย
เสริมคุณค่าเสริมสง่าสถาบัน
ในแนวตรงลงไป 90 องศาเนี่ย มันจะได้เป็นแนวตรงนะครับ
เทคนิคบ้านค่ายหญิงชายพันปรีชา
ถ้า นักเรียนนักศึกษา นะครับจับชิ้นงานนะครับในแนวเอียง
ธำรงศาสตร์เทิดกษัตริย์เป็นมิ่งขวัญ
แล้วเลื่อยลักษณะเอียงเนี้ย นะครับมันจะไม่ถนัด
คิดพอเพียงด้วยพอใจเป็นสำคัญ
แล้วที่สำคัญก็คือชิ้นงานมันจะไม่ตรง นะครับ
ขอมุ่งมั่นพัฒนาประเทศไทย
เพราะนั้นเทคนิควิธีการนะครับ ในการที่จะตัดชิ้นงานเอียงเนี่ย ให้นักเรียนนักศึกษาเนี่ยนะครับนะตั้งชิ้นงานนะครับแล้วก็สังเกตนะเส้นที่เราทำการ layout เอาไว้นะครับ
เทคนิคบ้านค่ายหญิงชายมุ่งงานช่าง
ให้มันตั้งฉาก 90 องศากับโต๊ะของปากกาจับชิ้นงาน
เป็นแบบอย่างเชิงวิชาสง่าสม
นะครับในลักษณะนี้ นะเราก็จะทำการ
ไฟเรียนไฟรู้น่าชื่นชม
ล็อก นะครับ ชิ้นงานของเรา
สู่สังคมพัฒนาประเทศไทย
เมื่อชิ้นงานของเรา ถูกล็อกเสร็จเรียบร้อย นะครับ
กาสลองงามยามแย้มดูพรั่งพร้อม
ให้นักเรียนสังเกต นะการ เลื่อยของเราลักษณะเลื่อยของเรานักเรียนสังเกต
เชกเราล้อมสามัคคี
ฟันของแนวเลื่อยเนี่ยนะครับมันจะต้อง
ซื่อสัตย์
หันไปด้านหน้า
อดทนและมีวินัย
นะครับตามลูกศรนี้ นะครับเพราะว่าเวลาที่
หอมน้ำใจคุณธรรมพร่ำบ่นมา
เราทำการตัดเฉือนชิ้นงานเนี่ย นะครับ
น้ำเงินขาวสีประจำย้ำความรัก
ลักษณะแรงกดเนี่ย นะครับ มันถูกดันไปด้านหน้า
เราแน่นหนัก
นะมันถูกดันไปด้านหน้า
ไม่ย่อท้อต่อปัญหา
นะครับมันไม่กินในจังหวะที่ถอยกลับ
กตัญญูครูบิดรและมารดา
เพราะนั้น เราจะสังเกตใบเลื่อยของเราว่า
เสริมคุณค่าเสริมสง่าสถาบัน
ใบเลื่อยของเราเนี่ยเวลาที่เราใส่เนี่ยนะฟันของใบเลื่อยของเราเนี่ยมันต้องมีลักษณะ
เทคนิคบ้านค่ายหญิงชายภักดีชา
เอียงไปด้านหน้า นะครับลักษณะนี้ดังนั้น
ธำรงศาสตร์เทิดกษัตริย์เป็นมิ่งขวัญ
ตั้งฉากได้ 90 องศาแล้วนะครับก็ให้เราเริ่มทำการ
คิดพอเพียงด้วยพอใจเป็นสำคัญ
mark นะครับนะล่องเลื่อย
ขอมุ่งมั่นพัฒนาประเทศไทย
นะครับนะ โดยวิธีการที่เราจะ เลื่อยเบาๆนะครับ สร้างคลองเลื่อยให้มันก่อน นะครับเพราะไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยเวลาเราเลื่อยเนี่ยมันจะหลุดออก
ขอมุ่งมั่นพัฒนาประเทศไทย
นะครับมันจะหลุดออกเราต้องสร้างคลองเลื่อยให้มันก่อนนะครับเบาๆก่อน พอให้มันเป็นลักษณะเป็นแนวที่เราจะทำการเลื่อย
เทคนิคการค้า
ในลักษณะนี้
หญิงชายมุ่งมั่นชัน
ในลักษณะนี้
เป็นแบบอย่างเชิงวิชาสง่าสม
พอเรียนสังเกตเห็นว่า มันเกิดคลองเลื่อยแล้ว
ใฝ่เรียนใฝ่รู้น่าชื่นชม
นะครับหลังจากนั้นเราจึง เริ่มต้น ค่อยๆทำการเลื่อย
สู่สังคมพัฒนาประเทศไทย
ในลักษณะนี้ นะครับเบาๆก่อน
กาสลองงามยามแย้มเราพรั่งร้อง
นะครับเห็นไหม การเลื่อยวางเลื่อยให้มัน
เชิญเราลองสามัคคี
ตั้งฉาก 90 องศากับ
ใน
ชิ้นงานเห็นไหม
ซื่อสัตย์
แล้วเราค่อยทำการเลื่อยที่สำคัญ
อดทนและมีวินัย
เลื่อยเสร็จแล้วมันจะต้องยังเหลือเส้นที่เรา
หอมน้ำใจคุณธรรมพร่ำบทมา
เลเยอท์อยู่ นะการจับมือขวา
น้ำเงินขาวสีประจำย้ำความรัก
นะข้างที่ถนัดจับที่ ด้ามของเลื่อย
เราแน่นหนัก
มือซ้ายข้างที่ไม่ถนัดประคองที่ปลาย
ไม่ย่อท้อต่อปัญหา
เลื่อยลักษณะนี้ลักษณะการยืน
กตัญญูครูบิดรและมารดา
นะครับยืนห่างจาก นะครับกางขาออกมาประมาณช่วงไหล่
เสริมคุณค่าเสริมสง่าสถาบัน
นะอยู่ในท่าที่ถนัด แล้วก็ขออภัยแล้วก็ค่อยๆทำการเลื่อย
เทคนิคบานค่า หญิงชายพักวิชา
ลักษณะนี้ลงไปเรื่อยๆขออภัย
ทำรงศาสตร์เทิดกษัตริย์เป็นมิ่งขวัญ
ในแนวตรง นะครับนี่
คิดพอเพียงอยู่พอใจเป็นสำคัญ
โอเคไหมครับ
ขอมุ่งมั่นพัฒนาประเทศไทย
ลักษณะแบบนี้ครับ ค่อยๆเลื่อยแล้วเราก็สังเกตดูว่ามันตรงไหมโอเคไหม โอเคทำเลยครับ